รถ EV กับอนาคตที่ยังไม่แน่นอน ณ ปัจจุบันนี้กระแสการที่จะเปลี่ยนมาใช้รถ EV แล้วก็เลิกการใช้งานรถที่ใช้พลังงานฟอสซิลเนี่ยเป็นกระแสที่กำลังได้รับความนิยม แล้วก็กำลังเติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายจากแค่รถยนต์ส่วนตัวไปสู่รถขนส่งสาธารณะ และไปสู่รถในภาคขนส่งต่อไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเห็นกระแสต่างๆ แล้วก็ข่าวต่างๆ รวมถึงรายงานต่างๆเนี่ยมันก็ยังก้ำกึ่งนะครับ มีทั้งรายงานที่บอกว่าการใช้รถพลังงานไฟฟ้ามาแทนรถพลังงานฟอสซิลเนี่ยดีทั้งต่อโลกแล้วก็ดีทั้งต่อผู้ใช้งานเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาพลังงานที่ถูกลง แล้วก็เรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันต้องน้อยกว่ารถจากพลังงานฟอสซิลอย่างแน่นอนนะครับ แต่อีกข้างหนึ่งก็จะมีรายงานการศึกษาที่บอกว่า รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ได้ดีอย่างที่คิด ทั้งในแง่ของเรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็ยังมีอันหนึ่งนะครับ episode หนึ่งที่ผมเคยเอามาเล่าให้ทุกท่านฟัง ก็มีรายงานการศึกษาอันหนึ่งที่บอกว่ารถ EV จริงๆแล้วไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างที่เราคิด ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิต แล้วก็การใช้ rare earth ก็คือแร่ธาตุหายากต่างๆที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ รวมถึงน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ยางและเบรกต่างๆเนี่ยต้องรับภาระมากขึ้นไปด้วย รวมถึงถนนที่จะต้องรับน้ำหนักมากขึ้นตามไปด้วย ก็มีรายงานขัดแย้งกันอยู่เสมอนะครับ เอ่อผมก็ไปอ่านเจอในรายงานอีกอันหนึ่งนะครับ ในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ชื่อดังทางด้านการพัฒนาเมืองชื่อ city journal dot com นะครับ บทความนี้อยู่ใน section ของ Technology and Innovation ซึ่งเขียนโดยคุณ Mark P. Mills นะครับ เขาได้เริ่มต้นอธิบายถึง ความไม่แน่นอนหรือความที่ยังสับสน หรือความที่ยังไม่ เสถียร ของอรรถประโยชน์ของการใช้รถพลังงานไฟฟ้านะครับ เขาเริ่มต้นด้วยว่าในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวใหญ่ ที่เป็นข่าวด้านลบเกี่ยวกับการใช้รถ EV นะครับ ข่าวใหญ่ข่าวแรกก็คือรถ เทสลา นะครับ ที่ไปจอดอยู่ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งในประเทศอเมริกา แล้วก็มีปัญหาว่ารถไม่ทำงานครับ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ย ต่ำเกินกว่าที่แบตเตอรี่จะสามารถทำงานได้นะครับ ต่อมาข่าวที่สองที่เป็นข่าวด้านลบของ EV ก็คือบริษัทเช่ารถที่ชื่อ Hertz นะครับ เขา ขาย ฟลีททั้งหมดนะครับของรถ EV ของเขาเนี่ยออกไปทั้งหมด เพราะว่าเขาคิดว่ารถ EV ไม่เหมาะกับการที่เขาจะเอามาทำธุรกิจของเขาคือธุรกิจที่ให้เช่ารถ เราต้องนึกถึงครับธุรกิจให้เช่ารถไม่เหมือนกับการที่เราซื้อรถมาใช้เป็นการส่วนตัวนะครับ รถเช่าเนี่ยเขาจะต้องวิ่งตลอดเวลา เนาะคนเช่ารถมาก็อยากที่จะใช้รถน่ะ จะไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จเป็นเวลานานอย่างที่รถ EV ณวันนี้นะครับเป็นแล้วก็การหาที่ชาร์จสำหรับคนที่เช่ารถหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ไปพักในพื้นที่ที่มี ที่ชาร์จอย่างมีความสะดวกสบายหรือว่าอยู่ในราคาถูกอาจจะต้องไปชาร์จในที่ที่มีราคาแพงจนอาจจะไม่คุ้มกับการที่เช่ารถ EV มาใช้ในฐานะรถเช่าใช้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ รถ EV เป็นข่าวที่สามนะครับบริษัท Ford บอกว่าเขายกเลิกการผลิต หยุดการผลิตแล้วก็หยุดการพัฒนารถ EV เพราะว่าเขาพบว่ามันใช้ ค่าแรงสูงเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวข้องกับการผลิต ของ แบตเตอรี่ที่เป็นปัญหาในการที่จะส่งมอบและก็หาวัตถุดิบในการผลิตเพราะฉะนั้นสามข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ๆครับใช้งานไม่ได้ใน ช่วงของ ที่มีอากาศหนาวมาก มีมีความไม่เหมาะสมณเวลานี้ด้วยตัวของเทคโนโลยีขนาดนี้นะครับผมไม่ได้พูดถึงต่อไปในอนาคตกับการเป็นรถเช่าเพราะพฤติกรรมการใช้รถเช่าอาจจะไม่เหมาะกับการชาร์จไฟเป็นเวลานานแล้วก็ต้องหาที่ชาร์จในราคาที่ถูกหน่อยนะครับต่อมาก็คือตัวของบริษัทผลิตรถขนาดใหญ่ก็ไม่ผลิตนะครับตัดสินใจที่จะหยุดการพัฒนารถ EV ซะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องคิดก็คือว่ามันก็มีข่าวหลายๆข่าวนะครับ ที่ทั้งมีในแง่บวกและในแง่ลบแต่ว่าสิ่งที่รายงานข่าวฉบับนี้ที่เขียนโดยคุณมาร์คมิลส์เนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงความไม่แน่นอนความไม่มั่นคง กับการใช้งานของรถ EV อย่างแรกก็คือราคาขายต่อ เราอาจจะบอกว่าราคาขายต่อเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับการที่ซื้อรถมาใช้แต่ว่าสิ่งที่ประเทศอเมริกาเจอก็คือปัญหาของการที่จะ ค้ำประกันเพื่อการ lease หรือการเช่าซื้อรถเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหา เพราะว่า ในรายงานอันหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใน ตัวของนิตยสาร Fortune ซึ่งเป็นตัวของนิตยสารทางเศรษฐกิจชื่อดังนะครับมันมีรายงานอันหนึ่งชื่อว่า No one wants to buy used อี วี ส์ คือผลที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่าราคารถ EV มือสองตกมากตกมากจนเรียกว่าแทบไม่มีราคาแล้วก็มีคนคาดการณ์ว่าถ้าหมดประกันถ้าเป็นบ้านเรานะครับประกันแบตเตอรี่ที่แปดปีหรือว่ากี่แสนกิโลเมตรก็ตามทีเนี่ยถ้าหมดประกันแล้วเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนแต่ว่า ก็จะมีคนบอกว่าก็ซื้อมาใช้ถือว่าจบก็คือจบไปแต่ว่ามันมีปัญหากับการที่จะออกไฟแนนซ์รถยนต์ครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ย เขาเวลาเขาทำไฟแนนซ์หรือเช่าซื้อเนี่ยสิ่งที่ค้ำประกันก็คือตัวรถยนต์ ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ค้ำประกันนี่แหละครับเมื่อก่อนนี้ราคารถยนต์เนี่ยมันก็ยังพอจะขายเป็นมือสองได้บ้างนะครับอยู่ในราคาที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นตัวของบริษัทที่ปล่อยกู้ปล่อย lease รถยนต์เนี่ยก็จะ ต้องคิดในการคิดดอกเบี้ยและในการที่จะคิดค่าผ่อนของเขาว่าเขายังมีรถยนต์เนี่ยเป็นตัวค้ำประกัน ถ้า คุณไม่ผ่อนหรือจำเป็นต้องยึดรถคืนมาด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะครับก็ยังสามารถเอารถไปขายประทังหนี้สินที่มีอยู่ได้บ้างแม้ว่าจะไม่ทั้งหมดก็ตามแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาในรายงานของคุณมาร์คมิลส์เนี่ยที่พูดถึงก็คือว่า ในเมื่อราคารถ EV มือสองมันตกแบบที่มันไม่มีก้นเหวเลยครับเพราะว่า คนไม่กล้าใช้รถมือสองแล้วก็ตอนนี้ราคารถมือหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ไม่ใช่แค่บ้านเราเพียงอย่างเดียวครับประเทศอเมริกาก็ได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์สำหรับเป็น tax credit นะครับสำหรับคนที่ซื้อรถ EV เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยทำให้ราคาของรถมือหนึ่งเนี่ยเข้ามาใกล้กับรถมือสองมากๆดังนั้นเวลาที่เช่าซื้อรถยนต์เนี่ยก็จะเกิดปัญหาว่า รถยนต์มือสองที่เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันของสัญญาการเช่าซื้อนั้นเนี่ยมันไม่มีราคาแล้วหรือว่ามีราคาต่ำมากจน ผู้ให้ให้สินเชื่อรถยนต์เนี่ยเกิดปัญหาว่าจะปล่อยสินเชื่อหรือเปล่านะครับ ประเด็นต่อมาก็คือที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับว่าจะได้รับ tax credit นะครับหรือว่าส่วนลดภาษี เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์สำหรับการซื้อรถ EV ผู้ซื้อรถ EV จะสามารถเอา ค่าซื้อรถเนี่ยครับ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์มาลดหย่อนเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือภาษีเงินได้นิติบุคคลได้เนี่ยแต่ว่าก็ถูกคัดค้านแล้วก็กำลังถูก ประเด็นในการถกเถียงกันในรัฐสภาของตัวของประเทศสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็นเคสของเขานะครับเล่าเล่าสู่กันฟังเฉยๆเพราะว่าหลักการของเขาเนี่ยจะเอามาเป็น tax credit ได้เนี่ยเขาจะต้องสนับสนุนวัตถุดิบและการผลิตภายในประเทศเพราะว่าถือว่าเป็นของที่มีอยู่ในประเทศสามารถเอามาลดภาษีได้เนื่องจากเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานแล้วก็การใช้วัตถุดิบภายในประเทศทำให้คนเขามีรายได้มากขึ้นนะครับแต่ว่า วัตถุดิบส่วนใหญ่ของรถ EV โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของแบตเตอรี่แร่ธาตุต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นสินค้านำเข้าทั้งนั้นก็เป็นประเด็นถกเถียงอยู่ในตัวของรัฐสภาของตัวของประเทศอเมริกาว่ารัฐบาลให้ tax credit ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้ช่วย เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การผลิตภายในประเทศแต่อย่างใดมันนำเข้าล้วนๆเพราะฉะนั้นมันผิดหลักการตรงนี้หรือเปล่านะครับ ประเด็นต่อมาที่เป็นเรื่องถกเถียงกันก็คือว่าการใช้รถ EV เนี่ยจะทำให้มีการใช้น้ำมันลดลงหรือเปล่านะครับแน่นอนข้างหนึ่งก็จะบอกว่าการที่จะใช้รถ EV ให้มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การใช้น้ำมันลดลงแล้วก็มีหลายๆสื่อก็ออกมาบอกว่าการที่จะมาโจมตีว่ารถ EV ไม่ได้ช่วยลดการใช้น้ำมันลงหรือว่าลดลงไม่มากนักอย่างที่คาดหวังเนี่ยก็ได้รับเงินสนับสนุนจากตัวของบริษัทผลิตน้ำมันนั่นแหละถึงออกมาออกข่าวแบบนี้ลองมาดูข่าวทั้งสองข้างดูครับ ข้างสนับสนุนการใช้ EV เนี่ยบอกว่าในปี สอง พันยี่สิบสาม เนี่ยการใช้รถ EV เนี่ยช่วยลด demand การใช้น้ำมันลงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรล อันนี้คือข้างที่เขาบอกว่า EV เนี่ยช่วยโลกจริงๆ แต่ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งจาก International Energy Agency หรือว่า ไอ อี เอ เนี่ย เขาให้ข้อมูลกลับกันทิศทางครับ ปีเดียวกันครับ สองพันยี่สิบสาม เขาบอกว่าการใช้พลังงานจากน้ำมันเนี่ยนะครับ มากกว่า การที่ ใช้พลังงานในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะมีโควิดซะอีกนะครับ นึกถึงก่อนที่จะมีมีโควิดเราก็ใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก พอโควิดเราก็ล็อกดาวน์นะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่คลายล็อกดาวน์กลับมาใช้ชีวิตปกติ แล้วมีรถ EV อยู่มากมายแล้วเนี่ยกลับไม่ได้ใช้น้ำมันลดลงแต่อย่างใด แล้วก็มากกว่าปี สองพันสิบเก้า อีกนะครับ และถ้าเทียบไปย้อนหลังไปหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา นึกถึงทศวรรษนะครับ ต้นทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย ยังแทบจะไม่มีรถ EV วิ่งอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้มีรถ EV อยู่ประมาณ สามสิบ ล้านคันทั่วโลก แต่ ปริมาณการใช้น้ำมันครับ เพิ่มขึ้นครับ ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด แล้ว พอไปดูในรายประเทศนะครับ ประเทศที่น่าสนใจก็คือเคสของประเทศนอร์เวย์ เขามีการใช้รถ EV เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ทั้งหมดที่เขามี แต่ว่า ปริมาณการใช้น้ำมัน ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดครับ เป็นปริมาณใกล้เคียงกับก่อนที่จะมีการใช้รถ EV แล้วก็มีคนคาดการณ์ครับว่าถ้ารถในโลกทั้งหมดเนี่ย เอ่อ เปลี่ยนมาใช้พลังงาน EV ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถในโลกเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ ใช้พลังงาน EV ไม่ใช้น้ำมันแล้วเนี่ย จะลดปริมาณการใช้น้ำมันลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดังนั้นข้อมูลอีกทางหนึ่งก็สรุปว่าการที่จะเอ่อเปลี่ยนมาใช้พลังงาน EV เนี่ยไม่ได้ช่วยลดการใช้น้ำมันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่าลดน้อยมาก ไม่ได้ มากอย่างที่เราวาดภาพหวังเอาไว้นะครับ เรื่องต่อมาครับ การใช้รถ EV เนี่ยช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัว ที่ยานพาหนะแบบพลังงานฟอสซิลเนี่ยปล่อยออกมาเป็นจำนวนมากนะครับแน่นอนว่าความคิดพื้นฐานแล้วก็รายงานทั่วไปก็จะบอกว่าการใช้รถไฟฟ้ารถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคขนส่ง แล้วก็ข้อมูลของ Bloomberg เนี่ยเขาบอกเลยว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยการใช้รถ EV ทั้งโลกเนี่ย ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะปล่อยออกมาเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกะตัน ดูมากทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกะตันเนี่ยดูเป็นตัวเลขมากทีเดียว แต่ถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกะตันในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทั้งโลกก่อให้เกิดขึ้น เราหวังว่าจะช่วยเยอะนะครับ ปรากฏว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกะตันที่รถ EV ช่วยไว้เนี่ย เป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ย้ำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทั่วโลกปล่อยออกมาในปีเดียวกัน แต่ว่าแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันมีประเด็นอันหนึ่งที่ยังต้องยอมรับกันก็คือว่าการใช้พลังงานน้ำมันกับ การสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนยานพาหนะอื่นๆ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ในการศึกสงครามของเขาเนี่ย ก็ ใช้น้ำมันประมาณเดียวกันครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเมกะตันเหมือนกันนะครับ ที่จะปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ออกมาจากสงครามตัวนั้น สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อกันไปอีกก็คือว่าแล้วไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกะตันเนี่ยมันเป็นตัวเลขจริงหรือเปล่า เพราะว่าประเด็นนี้เนี่ย คุณมิลส์เนี่ยได้เขียนไว้อย่างน่าสนใจครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการคำนวณอรรถประโยชน์ จากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของ อี วี เนี่ยมันถูกคำนวณย้อนกลับมาเทียบกับรถยนต์ส่วนตัว ซึ่งแน่นอนว่ารถยนต์ส่วนตัวตัวนี้เนี่ยก็เทียบกันสองข้างระหว่าง พลังงานฟอสซิลหรือพลังงานน้ำมันเนี่ยนะครับกับพลังงาน อี วี แต่เอาฐานของพลังงานน้ำมันมาเป็นตัวคิด ก็คือว่าเรารู้แน่นอนครับว่า รถที่ใช้พลังงานน้ำมันเนี่ย ขับเคลื่อนไปที่ไหนก่อให้เกิดก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์มากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันแปลงจาก น้ำมันที่ใช้จำนวนกี่ลิตรจำนวนกี่แกลลอนกี่บาร์เรลเนี่ยเข้ามาคำนวณออกมาได้ตรงไปตรงมาเลย แต่ตอนนี้การที่คำนวณว่า อี วี ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มันคำนวณย้อนกลับมาโดยตรงโดยการเปรียบเทียบ กับการใช้พลังงานน้ำมัน ซึ่งในประเด็นของคุณมิลส์เนี่ยบอกว่า มันจะต้องคำนวณแตกต่างกัน เพราะว่า เอ่อ อี วี ขับไปที่ไหนอย่างไรชาร์จอย่างไรใช้วัสดุอะไรต่างๆในการชาร์จและอุปกรณ์อื่นๆ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันเคลียร์ของมันเองและสร้างมานานจนรู้หมดแล้วว่า supply chain แล้วก็องค์ประกอบต่อเนื่องของน้ำมันเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่ว่า อี วี เนี่ยพฤติกรรมก็ยังไม่ชัด พฤติกรรมการใช้งานยังไม่ชัด และอื่นๆยังไม่ชัด การเปรียบเทียบโดยใช้น้ำมันเป็นตัวตั้ง แล้วเอา เอ่อการเดินทางของรถ อี วี ที่ไม่ใช้น้ำมันเลย แล้วบอกว่า ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ ไม่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลย มันอาจจะไม่เที่ยงตรงนักนะครับ เรื่องต่อมาเจาะลงที่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของรถ อี วี เอง เอ่อ เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของ อี วี เนี่ยจะหนักประมาณ หนึ่งพัน ปอนด์ หรือว่าประมาณเกือบเกือบห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ แล้ววัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต แบตเตอรี่ของรถ EV เนี่ยก็คือแร่ธาตุต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นแร่ธาตุหายาก ไม่ว่าจะเป็นทองแดงอาจจะหาง่ายหน่อยนะครับนิกเกิลนะครับแล้วก็อลูมิเนียมกราไฟต์ลิเธียมแล้วก็โคบอลต์ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยกว่าจะได้มาในการที่จะ ผลิต แบตเตอรี่ EV ประมาณ หนึ่งพัน ปอนด์เนี่ยครับหรือประมาณเกือบเกือบห้าร้อยกิโลกรัมเนี่ยจะต้องใช้ หินและดินเนี่ยนะครับเพื่อจะ สกัดเอาแร่ธาตุที่ต้องการใช้ออกมาถึงสองร้อยห้าสิบตันต่อรถยนต์หนึ่งคัน ก็คือคุณจะต้องไปสกัดเอาแร่ธาตุที่ต้องการใช้ในการผลิตออกจากหินและดินนะครับที่อยู่ห่างไกลค่าขนส่งก็แพงแล้วก็กระบวนการผลิตในการผลิตเหมืองแร่ทุกคนก็รู้อยู่นะครับการผลิตหลายประเภทยังไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังใช้แรงงานเด็กแล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่ได้มีระดับการพัฒนาสูงนักความเสี่ยงต่อการ ขุดความเสี่ยงต่อการที่จะเสี่ยงชีวิตนะครับในการทำเหมืองแร่ก็มีมากตามมาด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่ มีมีตัวเลขออกมาว่าการที่ใช้เรื่องของพลังงานแล้วก็ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการในการที่จะเอา แร่ธาตุต่างๆมาเนี่ยมันมากกว่า รถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันถึงสามเท่าหรือว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญว่า เอ่อ แน่นอนว่าแค่การผลิต รถ EV เนี่ยตัวมันเองเนี่ยก็ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผลิตออกมาเฉยๆนะครับยังไม่ต้องวิ่งเนี่ยเอารถมาวางข้างกันเนี่ยรถ EV เนี่ย ทำร้ายโลกด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากกว่ารถยนต์ส่วนตัวถึงสามเท่าตอนวิ่งแล้วค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าอันนี้เขาพูดถึงเฉพาะยังไม่วิ่งที่ผลิตเป็นรถ EV หนึ่งคันเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย กระบวนการผลิตแล้วเนี่ยก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมาก ประเด็นต่อมาครับ การผลิตรถ EV เนี่ยเรามองว่าเป็นการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีสูงใช้เครื่องจักรใช้ robotics นะครับหุ่นยนต์ต่างๆมาทำในการผลิตรถ EV เพราะว่าแน่นอนว่าต้องมีความแม่นยำเที่ยงตรงแล้วก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ สูงกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับแต่ว่ารายงานของ Tesla ก็ชัดเจนครับว่า เขาจะผลิตรถยนต์ หนึ่งพัน คันเนี่ยเขาใช้แรงงาน เฉลี่ยประมาณเก้าสิบคน แต่ว่ารถยนต์น้ำมันทั่วไปนะครับใช้เพียงแค่แปดสิบคนเท่านั้นแล้วยังไม่รวมถึงนะครับเรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่เราได้พูดถึงแล้วนะครับ ถ้ามองรถที่ใช้น้ำมันทั่วไปเนี่ย น้ำหนักของมันทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เป็นโครงรถนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเครื่องยนต์กลไกต่างๆก็ใช้เหล็กเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า ในกระบวนการผลิตทั้งหลายนะครับมันมาจากเครื่องจักรเครื่องกลทั้งหมดเพราะฉะนั้นไอ้วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการผลิตจริงๆเนี่ยใช้คนประมาณหนึ่งคนต่อการผลิตรถยนต์ หนึ่งพัน คันเท่านั้นแต่ว่า รถ EV เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมาที่เรื่องของแร่ธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่เหล็กนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของทองแดงและตัวของอลูมิเนียมซึ่งตัวนี้เนี่ย จะต้องใช้แรงงานคนในการผลิตวัตถุดิบของมันเนี่ยนะครับถึงสามสิบคนต่อรถยนต์ หนึ่งพัน คันเปรียบเทียบนะครับ วัตถุดิบทั้งหลายที่เขาเรียกว่า up upstream เนี่ยก่อนที่จะมาเป็น มาทำการประกอบเป็นรถเนี่ยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆเนี่ยใช้แค่รวมแรงงานแล้วเนี่ยหนึ่งคนต่อรถยนต์พันคันแต่ว่ารถ EV เนี่ยใช้ถึงสามสิบคนต่อรถ EV หนึ่งพัน คันนะเนาะประเด็นต่อมาก็คือเราจะมีแร่ธาตุเพียงพอต่อการผลิตแบตเตอรี่ของรถ EV ถ้าจะมาใช้รถ EV เป็นหลักนะครับเอาเข้ามาแทนรถน้ำมันจริงๆทั้งโลกต่อไปในอนาคตไหม ไอ อี เอ ก็คาดการณ์อีกเหมือนกันครับว่า ตอนนี้เนี่ย เหมืองแร่ต่างๆที่เรามีอยู่แร่ธาตุต่างๆที่เราจะต้องใช้ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับทองแดงอลูมิเนียมโคบอลต์และอื่นๆอีกมากมายเนี่ย มีการคาดการณ์ว่าจะต้องเพิ่มนะครับแต่ละแร่ธาตุเพิ่มไม่เท่ากันเพราะบางอันใช้เยอะบางอันใช้น้อยบางแร่ธาตุมีอยู่ ค้นพบแล้วเยอะบางบางแร่ธาตุค้นพบแล้วน้อยนะครับเขาบอกว่ามีตั้งแต่เจ็ดเท่าถึงสี่สิบเท่าของที่มีอยู่ในปัจจุบันคือเราต้องหาแร่ธาตุนะครับเพิ่มบางตัวเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นเจ็ดเท่าของที่มีอยู่คือค้นพบแล้วนะครับยังไม่ได้เอาออกมาใช้นะที่ค้นพบแล้วณเวลานี้แล้วคาดการณ์แล้วว่ามีอยู่เท่าไหร่คือใช้งานได้เท่าไหร่นะครับต้องเพิ่มบางแร่ธาตุเพิ่มเจ็ดเท่าอันนี้คือเพิ่มน้อยที่สุดแล้วบางแร่ธาตุเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบเท่านะครับคือ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของ แร่ธาตุที่ค้นพบแล้วณปัจจุบันแล้ว ไอ อี เอ ก็ยังคาดการณ์ต่ออีกครับว่าถ้าจะไปใช้รถ EV แทนรถพลังงานน้ำมันจริงๆเนี่ยจะต้องเรียกว่าค้นพบ เอ่อเหมืองแร่ขนาดที่เรียกว่า เมกะไมล์นะครับเขาใช้คำนี้เลยคือใหญ่มากๆแล้วการที่จะค้นพบตัวนี้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบถึงสิบหก ปีในการสำรวจวางแผนและเปิดเพื่อขุดยังไม่เริ่มขุดนะครับใช้เวลา สิบถึงสิบหก ปีในการตั้งแต่หาไม่รู้จะเจอไหมเนอะเจอแล้วเพียงพอไหมคุ้มค่ากับการใช้งานไหมถ้าเจอแล้วคุ้มค่าเพียงพอก็ต้องทำการวางแผนแล้วก็ เริ่มที่จะดำเนินการขุดขึ้นมาเนี่ยใช้เวลา สิบถึงสิบหก ปี แล้วพอใช้แร่ธาตุในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV มาเยอะๆ แน่นอนครับ หลักการทางเศรษฐศาสตร์ demand กับ supply พอมี demand เพิ่มแต่ว่า supply น้อย ราคาค่าแร่ธาตุต่างๆที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ของ EV ก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เอิ่ม ซี อี โอ ของเหมืองแร่คนหนึ่งเนี่ยเขาได้คาดการณ์เอาไว้ว่าถ้าเกิดยังใช้รถ EV เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีแผนที่จะเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ที่วางกันไว้เนี่ยเขาบอกว่าราคาทองแดงเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สิบ เท่าแน่นอน แล้วก็แค่ทองแดงอย่างเดียวนะครับ ยังไม่คำนวณว่าแร่ธาตุอื่นๆที่เมื่อมี demand เพิ่มขึ้นนะ supply น้อยราคาของแร่ธาตุก็ต้องเพิ่มเข้าอีกนะครับ เขาบอกว่าแค่ทองแดงอย่างเดียวเนี่ยราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้รถ EV หนึ่งคันเนี่ยมีราคาเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ ต่อไปในอนาคต EV จะไม่ถูกอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใช้มากขึ้นเรื่อยๆ แร่ธาตุไม่เพียงพอครับ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีใหม่ของแบตเตอรี่เข้ามาช่วยที่จะใช้แร่ธาตุที่เป็น rare earth แล้วก็แร่แร่ธาตุที่โลกขาดแคลนเนี่ยน้อยลงให้มากกว่านี้เยอะๆ มันโตไปไม่ได้ครับ ต่อมาครับ เรื่องที่ชาร์จในพื้นที่สาธารณะเนี่ยยังเป็นประเด็นที่บ้านเราก็ทะเลาะตบตีกันนะครับ เป็นข่าวถกเถียงกันอยู่เสมอนะครับ ที่ประเทศอเมริกาก็เหมือนกันครับว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องคิด เพราะว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีบิเดนเนี่ยก็พยายามสนับสนุนนะครับ ที่จะให้มีการใช้รถ EV เพิ่มมากขึ้นโดยให้งบประมาณถึง เจ็ดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อจะสร้าง ที่ชาร์จเร็วนะครับ หรือ fast charger เนี่ย ในพื้นที่สาธารณะต่างๆ แต่ว่าเขาคาดการณ์ว่า ถ้า มี รถ EV เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถทั้งหมดในประเทศอเมริกาเนี่ยจะต้องลงทุนกับ fast charger หรือว่าตัวที่เรียกว่า super charge เนี่ย ถึง หนึ่งร้อย พันล้านก็คือ หนึ่งแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อที่จะให้มีที่ชาร์จเพียงพอต่อแค่รถแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องเห็นภาพนี้ก่อนครับว่ามีคนคาดการณ์ว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีหัวชาร์จในพื้นที่สาธารณะเนาะพื้นที่ต่างๆที่ไม่ใช่บ้านนะครับ จำนวนเท่ากับหัวจ่ายน้ำมันในทุกวันนี้ เพราะว่าหลักการของรถ EV ถ้าใช้งานตามปกติไม่ใช่หน้าเทศกาลและไม่ใช่ไม่ใช่รถขนส่งสาธารณะแล้วเนี่ย มันคือการเอา ปั๊มน้ำมันเนี่ยไปไว้ที่บ้านถ้าเราใช้งานชีวิตประจำวันนะครับปกติเช้าออกจากบ้านไปทำงานเย็นก็กลับมาบ้านเนี่ยไม่มีใครชาร์จข้างนอกครับชาร์จที่บ้านถูกกว่าแล้วก็มีเวลาชาร์จนานโดยเราไม่ต้องไปรอก็คือนอนข้ามคืนนะเนาะ มาข้างนอกเสียเวลาในการทำงานสามสิบนาทีถึงหกสิบนาทีเพราะฉะนั้น เขาย้ายปั๊มน้ำมันส่วนหนึ่งไปไว้ที่บ้านแล้ว หลักการของรถ EV ดังนั้นจะมีที่ชาร์จในพื้นที่สาธารณะมากๆก็คงไม่ใช่เพราะว่าจะไม่มีคนใช้งานและมันก็เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับดังนั้นก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตแต่ว่าจะเป็นปัญหาในช่วงเวลาที่มีดีมานด์เยอะเช่นหน้าเทศกาลคนเดินทางไกลๆหรือเป็นปัญหากับรถขนส่งสาธารณะ แล้วคุณมาร์คมิลส์นะครับก็ทำการสรุปจากที่แกอธิบายมาทั้งหมดไว้นะครับแกก็คงกลัวทัวร์ลงเหมือนกันแกก็เลยขมวดสุดท้ายเอาไว้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยรถพลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะเป็นอนาคตของโลกจริงๆแต่ว่า สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่คือเทคโนโลยีปัจจุบัน ยังไม่ใช่เทคโนโลยีที่จะเป็นไปได้แล้วก็สมกับที่เราตั้งใจไว้ในอนาคต อย่างที่เราตั้งใจไว้ครับว่าเอามาแทนรถยนต์ส่วนตัว ทำให้ประหยัดพลังงาน ลดปัญหาเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและอื่นๆเนี่ยมันคือเป้าหมายของการที่เป็นรถ EV รถพลังงานไฟฟ้าแต่ณวันนี้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไปไม่ถึงจุดนั้น แล้วก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตถ้าเรายังยืนยันเทคโนโลยีนี้อยู่แน่นอนค่ายรถหลายๆแห่งครับกำลัง คิดค้นเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของการผลิตรถ EV ในรูปแบบใหม่อยู่เพราะเขาก็รู้ว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบแห่งอนาคตแน่นอนว่าแร่ธาตุต่างๆไม่พอกระบวนการผลิตต่างๆมันไม่ไหวมันไม่ได้ช่วยลดปัญหาการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆมันลดแค่ตอนที่รถวิ่งเท่านั้นแต่ปัจจัยแวดล้อมมันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการใช้งานแทนรถยนต์อย่างที่เราหวังกันไว้ก็หวังว่าจะมีเทคโนโลยีต่างๆที่สอดคล้องและสามารถเข้ามาแทนรถยนต์ได้จริงๆด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานอื่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกว่าพลังงานน้ำมันต่อไปในอนาคตอันใกล้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ